เกรียบเขาเหมือนแบบเกสรด้านในที่พร้อมจะเป็นเม็ดเวลาเราไปทานเนี่ยมันจะเจอกรุบกรับนิดหน่อยซึ่งตัวเนี้ยเขาจะไม่หวานมากค่ะแต่จะได้เพิ่มความมันของตัวถั่วลงไปด้วยค่ะ ขนมไทยโบราณที่หาทานยากหนึ่งในสิบเลยนะคะตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันพอเสร็จแล้วเขาก็จะร่อนขึ้นมาให้เราได้เห็นเองเลยค่ะ ลูกค้าบางท่านก็ไม่เอาถั่วนะ
ถั่วอร่อยดีกรุบกรุบ
แต่มันจะกรุบๆบางคนก็แข็งไม่เอาบางคนก็แพ้ถั่วก็มีค่ะ เหมือนกับข้าวตูบางบางคนก็ไม่ไม่เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่เพราะว่าเขาก็จะแพ้ข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฉันชี้ไปทั่วแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ฉันหิวไปหมดแล้ว